ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ 5 ราศีจะมีโชคลาภได้เงินก้อนใหญ่แต่ต้องระวัง หมอไก่พาทินีนักดูดวง จัดอันดับดวง 5 ราศีเด่นประจำเดือนสิงหาคม 2567 การงานในช่วงนี้ งานหนักและการแข่งขันสูง แต่จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน การเงินมีโอกาสได้โชคลาภก้อนใหญ่ ส่วนจะเป็นราศีของใครกันบ้างนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ 1. ชาวราศีกุม การงานช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากกว่าที่ผ่านมา หากมีปัญหาก็จะเจอแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ แถมดวงดีจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเกื้อกูลจนประสบความสำเร็จ การเงินมีเกณฑ์มีรายได้ที่มั่นคง หากช่วงที่ผ่านมามีติดปัญหาติดขัดในเรื่องการเงินก็จะดีขึ้น ความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์รักยังไม่ค่อยลงตัว แต่ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะอีกไม่นานจะดีขึ้น คนโสด ช่วงนี้ความรักยังเงียบๆ แต่เดี๋ยวอีกสักพักจะไม่เงียบค่ะ 2. ชาวราศีมีน การงานมีเกณฑ์เกิดการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ การได้รับผิดชอบงานใหม่ การโยกย้ายตำแหน่ง ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี แนะนำให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาเพื่อเสริมดวง การเงินมีความมั่นคงมากกว่าเมื่อก่อน เพราะมีรายได้เข้ากระเป๋าเรื่อยๆ ความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์รักมั่นคงแน่นแฟ้น ปัญหาที่เคยมีก็จะเริ่มคลี่คลาย เริ่มมีความเข้าใจกันมากขึ้น คนโสดมีโอกาสได้พบรักที่ทำให้จิตใจของคุณชุ่มชื่นค่ะ 3. ชาวราศีเมษ การงานแม้ว่าในช่วงนี้งานหนักและการแข่งขันสูง แต่สุดท้ายจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน การเงินช่วงนี้ดีมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ แต่ก็จะหมดเงินไปกับเรื่องที่จำเป็นต้องจ่ายหลีกเลี่ยงไม่ได้ ส่วนความรัก คนมีคู่ คุณและคนรักดูเหมือนเพื่อนหรือญาติกันไปแล้ว ความพิศวาสมันหายไปตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ คนโสด หากคุณรักใครชอบใครต้องเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อน แล้วค่อยๆยกระดับความสนิทเป็นคนรัก จะมีโอกาสสมหวังมากกว่าจู่โจมทันทีค่ะ 4. ชาวราศีเมถุน การงานมีเกณฑ์เกิดการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องการงาน ซึ่งทำให้คุณทุกข์และกังวลใจพอสมควร แต่ขอให้อดทน เพราะอีกไม่นานดวงชะตาจะดีขึ้น การเงิน ช่วงนี้ดวงการเงินดีขึ้น เพราะมีโอกาสได้โชคลาภหรือผลประโยชน์บางอย่าง ที่คิดว่าไม่น่าจะได้กลับมาจะได้มาแบบไม่คาดฝัน ความรัก คนมีคู่ แม้ว่าใจของคุณและคนรักจะรักกันมากเพียงใด แต่ก็มักจะมีอุปสรรคเข้ามาทดสอบใจกันอยู่เสมอ คนโสด ช่วงนี้ยังหวังในเรื่องรักแท้ไม่ได้ค่ะ 5. ชาวราศีกรกฎ ช่วงนี้การงานจะประสบความสำเร็จดี แต่จะเหนื่อยกับลูกน้องบริวาร เพราะสั่งอย่างได้อย่าง แนะนำให้ไปทำบุญถวายปัจจัยค่าไฟเพื่อแก้เคล็ด การเงินในช่วงนี้จะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ มีโอกาสมีเงินก้อนเข้ามา แต่ก็จะมีเรื่องให้ต้องเสียเงินเป็นก้อนเช่นกัน ความรัก คนมีคู่ แม้ว่าจะทะเลาะกันบ่อย แต่ลึกๆในใจยังรักกันอยู่ คนโสด มีเกณฑ์มีคนเข้ามาทำทีเหมือนจะรัก แต่คุณอย่าเพิ่งใจร้อน เพราะช่วงนี้ยังไม่ใช่รักของคุณค่ะดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง 100% ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอก หรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวง นั่นคือบุคคลที่ฉลาด มักจะปรับปรุงฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายต่ำแม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละบุคคล สุดท้ายขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ